ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนวังลินถอนหายใจเดินออกจากตำหนักปายเว่ยก็ยืนอยู่ด้านนอก เขาสวมชุดคลุมสีม่วงปักด้วยลายดอกไม้ถึงแม้จะบอกว่าเป็นผู้ชายหล่อเหลาแต่ให้พูดจริงๆก็เหมือนสตรีมากกว่า วังลินเอ่ยถามว่า ข้าสงสัยว่าพี่สามมีธุระอันใด ปายเว่ยก็ยิ้มและพูดว่าแน่นอนข้ามีธุระ น้องเจ็ดเจ้ายังไม่ได้รับป้ายสิทธิ์หรือชุดของเจ้าเลย ข้าเอามันมาให้เจ้า เขาสะบัดมือกระเป๋าก็ลอยออกไปวังลินรับมาตรวจสอบได้สัมผัสวิญญาณ กระเป๋าใบนี้บรรจุชุดสีม่วง และป้ายสิทธิ์สีม่วง เขาคำนับทีหนึ่งและบอกว่าขอบคุณท่านมาก ไม่มีปัญหาเจ้ายังไม่คุ้นเคยกับกองกำลังสีม่วงแห่งนี้ให้ศิษย์พี่คนนี้พาเจ้าเดินชมรอบๆดีหรือไม่ วังหลินก็ดวงตาเป็นประกาย และปฏิเสธโดยฉับพลันขอบคุณท่านศิษย์พี่ในความหวังดีของท่านแต่ข้ายังยุ่งกับการบ่มเพาะเช่นนั้นขอเป็นวันอื่นเถิด วังหลินกล่าวเสร็จก็ก้าวถอยไปเขารู้สึกประหลาดใจกับป่ายเว่ยและพูดคุยกับเขาท้ายเขารู้สึกไม่สบายใจ ป่ายเว่ยก็มองวังหลินและเอ่ยว่าน้องเจ็ดข้าหมายถึงไม่มีอันตรายใดๆแต่กองกำลังสีม่วงลึกลับซับซ้อนข้าใช้เวลาทั้งคืนเพื่อหาข้อมูลนี้มาให้เจ้าเจ้าไม่ต้องการฟังหรือ วังหลินก็คิดตบกระเป๋าทีหนึ่งแสงสีขาวก็ลอยออกมาโต๊ะและเก้าอี้สองตัวปรากฏขึ้น วังหลินเอ่ยว่าพี่สามโปรดนั่ง ปายเว่ยก็ยิ้ม เขารินน้ำชาวังหลินก่อนจะรินให้ตัวเอง ตอนที่ข้าพบเจ้า ข้าเนี่ยไม่เคยคิดว่าเจ้าจะมาเป็นศิษย์สายนอกของท่านอาจารย์สุดท้ายเราก็มานั่งคุยกันอีกครั้ง วังหลินก็ยิ้ม ปายเว่ยหยิบถ้วยชาขึ้นมาวังหลินจงระวังศิษย์พี่ให้ดีได้ยินแบบนั้นวังหลินก็สนใจ ศิษย์พี่เป็นหนึ่งในกองกำลังสีม่วงที่ติดตามท่านอาจารย์มายาวนานสุด เขารู้หลายอย่างที่เราไม่รู้เช่นว่าทำไมอาจารย์ถึงอยู่บนดาวดวงนี้มานานหลายหมื่นปีเซียนส่วนใหญ่บนดาวเทียนหยุนบ่มเพาะได้แค่ไม่กี่พันปีและมีน้อยคนที่อายุขัยมากกว่าหมื่นปีศิษย์พี่รู้เรื่องราวความจริงนี้แน่นอนวังหลินก็เริ่มกังวลเขาคิดพิจารณาคำถามนี้มาก่อน แต่เพราะไม่รู้เรื่องราวมากนักตอนนี้เขาได้ยินเรื่องนี้ที่ป้ายเว่ยเนี่ยพูดถึงก็เริ่มคิด ศิษย์ทั้งหมดของอาจารย์ก่อนหน้าไปที่ไหนกัน ไม่ใช่เพียงท่านและข้าแต่ไม่มีคนอื่นสามารถระบุออกมาได้เลยมีอีกคนที่อาจจะรู้ความลับนี้นอกจากศิษย์พี่ใหญ่คือน้องเจ็ดคนก่อน ซุนหยุนข้าสงสัยว่าเหตุผลที่เขาทรยศสำนักเมื่อตอนนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้วังหลินก็คิดพี่สามเมื่อไม่มีหลักฐานสรุปชัดเจนไม่เดาสุ่มๆจะดีกว่าแสงบางอย่างก็เปล่งประกายเขาก็คิดกองกำลังสีม่วงเป็นกองกำลังที่อ่อนแอสุดในทุกหมู่เรา แม้แต่การแข่งขันที่นี่ยังสูงส่งศิษย์พี่ใหญ่เล็งตำแหน่งศิษย์สายตรงมานานแล้ว อย่าประมาทศิษย์พี่ใหญ่ต่ำไป ก่อนหน้านี้ระดับบ่มเพาะของเขาไม่เหมือนตอนนี้ เมื่อตอนนั้นเขาต่อสู้พ่ายแพ้ในการประลองกับศิษย์น้องหกเพื่อตำแหน่งศิษย์สายตรงและได้รับบาดเจ็บหนักทำให้ระดับบ่มเพาะของเขาตกลงไปมากมาย แต่ว่าเขาเป็นคนมุ่งมั่นจึงปิดด่านฝึกตนหลายร้อยปีเพื่อเตรียมการฟื้นฟูตัวเอง โชคร้ายนักที่ซุนหยุนปรากฏตัวขึ้นและเขาเอาชนะน้องหกและศิษย์พี่ใหญ่ไปได้จนได้รับตำแหน่งศิษย์สายตรงของอาจารย์ในการเฉลิมฉลองวันเกิดของอาจารย์อีก3 เดือนศิษย์สายตรงคนใหม่ของกองกำลังสีม่วงจะถูกเลือกจนกว่าน้องหกจะกลับมาเจ้าจะกลายเป็นคนที่ศิษย์พี่ใหญ่ต้องกำจัด ตำแหน่งทั้ง7ของศิษย์สายตรงของเทียนหยุนเป็นแค่ชื่อแท้ๆทำไมต้องแย่งชิงขนาดนี้กันปายเว่ยก็ตกตะลึงและพูดว่าแค่ชื่อหรือน้องเจ็ดเจ้าเข้าใจไหมว่าเมื่อเจ้ากลายเป็นหนึ่งใน7ศิษย์สายตรงของท่านอาจารย์เขาเป็นรองเพียงไม่กี่คนแต่อยู่เหนือคนหลายหมื่นแคว้นเซียนทุกแห่งจะต้องเคารพและเชื่อฟังเจ้าและเจ้าจะมีคนนับไม่ถ้วนต้องการกลายเป็นผู้ติดตามของเจ้านอกเหนือจากนี้ศิษย์สายตรงแต่ละคนสามารถมีหนึ่งแคว้นของเซียนครอบครองเพื่อเป็นการฝึกฝนเจ้าอาจเลือกแคว้นสักแห่งบนดาวเทียนหยุนหรือไม่ก็แคว้นสักแห่งบนดาวรอบๆก็ได้ และที่นั่นไม่ใช่ส่วนที่สำคัญสุดเจ้าและข้าต่างเป็นเซียนขั้นแปลงวิญญาณมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องการมากสุดในการบรรลุขั้นเทวะ การบรรลุขั้นเทวะหมายถึงการเสาะหาเต่าหรือพยายามฆ่าตัวตายเจ้าควรจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนขณะเซียนคนหนึ่งบรรลุขั้นเทวะนับเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งจนอาจไม่มีโอกาสในการบ่มเพาะอีกครั้งโอกาสรอดชีวิตมีอยู่ราว1 ใน 10 ส่วนเท่านั้น แต่เมื่อเจ้ากลายเป็น1 ใน 7ศิษย์สายตรงอาจารย์จะสั่งสอนด้วยตัวเองแม้มันจะไม่เต็ม10 ส่วนแต่ท่านสามารถเพิ่มโอกาสได้ถึง3 ส่วนเจ้าบอกข้าสิว่าใครจะไม่สนใจ วังหลินเองตาสว่างเลย นี่มันยังไม่หมดหินหยกสวรรค์นับไม่ถ้วนในระดับบ่มเพาะเช่นพวกเรานั้นต้องการมากมาย แม้เจ้าจะเป็นศิษย์ของอาจารย์จะได้รับเบี้ยเลี้ยงต่อเดือนแต่ขณะที่ระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นมันจะไปพอได้ยังไง แต่เมื่อเจ้ากลายเป็นหนึ่งใน7ศิษย์สายตรงเจ้าจะมีโอกาสได้ไปยังคลังหินหยกสวรรค์อันไร้สิ้นสุดของสำนักชะตาสวรรค์ตอนนี้เจ้าสนใจแล้วใช่หรือไม่ อีกทั้งถ้าหากเจ้าไม่สนใจในเรื่องตำแหน่งไม่สนใจเรื่องการบรรลุขั้นเทวะและไม่สนใจเรื่องหินหยกสวรรค์เจ้ารู้ไหมว่าเมื่อเจ้ากลายเป็นหนึ่งใน7ศิษย์สายตรง เจ้าจะได้สืบทอดมรดกแห่งเต๋าของท่านอาจารย์ มรดกของท่านอาจารย์ไม่ใช่เต๋าที่กว้างใหญ่แต่เป็นวิชาเทพของจริงเป็นศิษย์สายตรง100 ปีเจ้าจะสามารถได้รับวิชาเทพระดับต่ำได้ นี่สมบูรณ์แบบวิชาเทพระดับต่ำ เป็นศิษย์สายตรงได้ 1,000 ปีจะได้รับวิชาเทพระดับต่ำอีกหนึ่งวิชา เจ้าจะถูกส่งตัวไปยังสมาพันธ์เซียนเพื่อศึกษาเพิ่มเติมกลายเป็นผู้ทรงอำนาจในโลกแห่งเซียนที่แท้จริงวังลินเลยเอ่ยถามว่าหากข้าเป็นศิษย์สายตรงเป็นเวลา 1,000 ปีข้าจะได้รับวิชาเทพที่สมบูรณ์เรื่องจริงใช่ไหม มันก็แน่อยู่แล้ว ศิษย์สายตรงของกองกำลังสีเขียวรีเฉิงหนานได้เป็นศิษย์สายตรงมากกว่าพันปี100 ปีก่อนเขาได้รับวิชาเทพระดับต่ำที่สมบูรณ์จากท่านอาจารย์ตอนนี้เขายังปิดด่านฝึกตนเพื่อเรียนรู้อยู่เลย เมื่อเขาออกมาความแข็งแกร่งของเขาจะมีระดับเหนือจินตนาการ วังหลินก็เผยประกายเนี่ยหลังจากครุ่นคิดเขาเอ่ยถามว่าพี่สามข้าเหนื่อยแล้วข้าจะคุยกับท่านวันอื่นข้าจะออกไปเยี่ยมท่านเอง ปลายเว่ยก็ยิ้มไม่มีปัญหาเช่นนั้นข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไปน้องเจ็ดหากเจ้ามีปัญหาอะไรสามารถเข้ามาหาข้าได้ทุกเมื่อ ขณะเขาหันกลับรอยยิ้มบนใบหน้าหายไป ถูกแทนที่ด้วยใบหน้ามืดมนพี่ใหญ่ท่านต้องการกลายเป็นหนึ่งในเจ็ดศิษย์สายตรงแต่ตราบใดที่ป้ายเว่ยมีชีวิตข้าจะไม่ยอมให้ท่านได้ทำสำเร็จ ข้าจะให้ท่านล้มเหลวทุกครั้งนี่เป็นหนทางที่ข้าจะแก้แค้นสิ่งที่ท่านทำไว้เมื่อตอนนั้นวังหลินกลับไปยังตำหนักไผ่ม่วง ก่อนหน้านี้ตัวเขาไม่รู้คุณค่าของวิชาเทพระดับต่ำที่สมบูรณ์แต่หลังจากอยู่กับสื่อทูนั้น1 เดือนเรียนรู้3วิชาสังหารตัวเขาเข้าใจวิชาเทพมากขึ้น3วิชาเทพที่สื่อทูนานได้รับ จากวิชาเทพแตกหัก กับครอบครองพลังที่แข็งแกร่ง จึงสมมติได้ว่าพลังของวิชาเทพอันสมบูรณ์นับว่าเหนือจินตนาการเราเทพที่ทรงพลังได้มีอยู่2เหตุปัจจัย1คือสมบัติสวรรค์และ2คือวิชาเทพ เทพที่มีสมบัติสวรรค์ระดับสูงและรู้วิชาเทพระดับสูงนับว่าทรงพลังเกินจินตนาการ ยิ่งระดับบ่มเพาะสูงก็ยิ่งน่ากลัวอาจจะมีวิชาอื่นที่สามารถชิงชัยกับวิชาเทพได้ แต่เท่าที่ตัวเขารู้ตอนนี้วิชาของเทพโบราณถือว่าได้เปรียบ ตัววังหลินมีวิชาเทพโบราณจำนวนมากซึ่งมาจากความทรงจำของสื่อถู ทว่าทั้งหมดนี้มีความต้องการที่เข้มงวดและด้วยระดับบ่มเพาะของร่างหลักของเขาตอนนี้วังหลินไม่สามารถใช้ได้เลยสักวิชาเจ็ดศิษย์สายตรงของเทียนหยุนน่าสนใจวังหลินเริ่มสนใจขึ้นมา เวลานี้เป็นยามบ่ายแก่ๆพระอาทิตย์ตั้งตระหง่านบนท้องฟ้าขณะวังหลินเดินออกมาเสื้อคลุมพลิ้วไหว ทำให้ภาพลักษณ์ดูสง่าขณะเดินออกผ่านกองกำลังสีม่วง เมื่อไหร่ก็ตามที่มีศิษย์คนหนึ่งเห็นเขาพวกเขาจะหยุดและโค้งคำนับ เรียกว่าท่านบรรพชนเจ็ด ระหว่างทางวังหลินจึงค่อยๆตระหนักได้สำนักชะตาสวรรค์ไม่เหมือนสำนักบนดาวซูซาคุที่มีความแข็งแกร่งเป็นที่เคารพที่นี่วิธีนับตามผู้อาวุโสกว่าเป็นที่เคารพตำแหน่งในสำนักขึ้นอยู่กับตอนที่พวกเขาเข้ามาในสำนัก เป็นผลให้นอกจากคนอื่นเช่นวังหลินที่จู่ๆปรากฏตัวขึ้นอันดับที่นี่มั่นคงจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง นี่เป็นเหตุผลว่าทำไม ถึงแม้ว่าชุนหยุนจะกลายเป็นหนึ่งในเจ็ดศิษย์สายตรงเขาก็ยังคงเรียกเจ้าฉิงชาว่าศิษย์พี่ใหญ่กองกำลังสีม่วงมีขนาดใหญ่เขาตรวจสอบพื้นที่บริเวณนี้หลายครั้งนัก จึงไม่ค่อยคุ้นตากับถนนหนทางเป้าหมายของตัวเขาคือตำหนักสมบัติของกองกำลังสีม่วง ตำหนักแห่งนี้คือจุดที่เราศิษย์มารับเม็ดยาและหินวิญญาณ ที่นี่ยังเป็นศิษย์ที่ป้ายเว่ยเนี่ยมารับป้ายศิษย์และเสื้อผ้าให้กับหวังหลินสำหรับศิษย์ของเทียนหยุนแล้วได้รับสิทธิพิเศษเช่นหินหยกสวรรค์แต่ละเดือนเขาตัดสินใจมาที่นี่หลังได้ยินมาจากป้ายเว่ยหากข้าต้องการแข่งขันตำแหน่ง1ใน7ศิษย์สายตรงระดับบ่มเพาะของข้าต้องบรรลุขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางบนดาวเทียนหยุนข้าหวังหลินจะเป็นคนครองอำนาจที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ซ่อนความแข็งแกร่งหากข้าเผยจุดอ่อนข้าจะอยู่ใต้เท้าคนอื่นแม้แต่เทียนหยุนก็ยอมรับเรื่องนี้ไม่เช่นนั้นการต่อสู้ครั้งก่อนคงไม่เกิดขึ้น เมื่อเป็นแบบนั้นข้าอยากเห็นว่าข้าสามารถปีนไปได้ไกลแค่ไหนในสำนักชะตาสวรรค์ตราบใดที่ข้าไม่ได้ข้ามเส้นของอาจารย์ข้าก็สามารถทำทุกอย่างที่ข้าต้องการได้ตำหนักสมบัติคือจุดศูนย์กลางของกองกำลังสีม่วงตั้งอยู่บนฐานยักษ์ที่มีกิ่งก้านขยายออกจากภูเขาตำหนักแห่งนี้มีทั้งหมด9ชั้นและเมื่อมองออกไปมันจะมีพลังปานปลดปล่อยออกมาราวกับลม ตำหนักสร้างขึ้นจากกระเบื้องหยกเขียว ด้านนอกอาคารให้ความรู้สึกเก่าแก่ ราวกับผ่านกาลเวลานับครั้งไม่ถ้วน กระเบื้องหยกเขียวบางส่วนกระทั่งเปลี่ยนเป็นสีทึบเถาวัลย์เขียวบางแห่งเติบโตขึ้นจากรอยแตกในกระเบื้องปกคลุมพื้นที่บางส่วนของตำหนัก เถาวัลย์ที่เติบโตขึ้นทุกชั้นจะมีดอกไม้สีม่วงซึ่งปลดปล่อยกลิ่นหอม จนสั่นสะเทือนไปทั้งจิตใจ ใต้ตำหนักมีค่ายกลขนาดยักษ์ ค่ายกลแห่งนี้ขยายออกไปครอบคลุมทั้งพื้นฐาน และรวมถึงตำหนักสมบัติที่อยู่ตรงกลางมองไกลออกไปค่ายกลนี้คล้ายกับการรวมกันของหยินหยางจนก่อเกิดเป็นสัมผัสอันท่วมท้นอีกทั้ง ยังมีกลิ่นอายทรงพลังสามสายภายในค่ายกลที่ดูราวกับพยายามทะลวงมันออกมา รัศมีสามจุดนี้เกิดขึ้นจากรอยสีขาวเคลื่อนไหวภายในค่ายกล แต่แปลกนะที่พวกมันไม่เคยชนกันเลยณตอนนี้มีบุรุษผู้หนึ่งนั่งอยู่ที่นอกตำหนักสมบัติ เขาเป็นชายวัยกลางคนสวมผ้าคลุมสีดำ คิ้วเรียวยาวราวกับกระบี่ ผิวกายขาวเนียนราวกับหยก เขาแบ่งออกเป็นสามเส้น ให้ความรู้สึกราวกับเทพเจ้าระดับบ่มเพาะของคนผู้นี้ถูกซ่อนเอาไว้อย่างมิดชิดยากจะมองทะลุผ่านระดับบ่มเพาะของเขาเว้นแต่จะเป็นคนที่มีระดับสูงกว่า เขานั่งอยู่ที่นี่โดยใบหน้าสงบราวกับว่าไม่มีสิ่งใดในโลกสำคัญ ตอนนี้ความสนใจทั้งหมดของเขา อยู่บนตักเป็นกระบี่ยาว7 ฟุตกระบี่เล่มนี้ปลดปล่อยแสงชั่วร้าย และมีสีเขียวล้วนภายใต้แสงอาทิตย์พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมในแสงสีเขียวที่แต่งแต้มทุกสิ่งให้กลายเป็นสีเขียว วังหลินยืนอยู่นอกตำหนักสมบัติห่างออกไปหลายสิบฟุต ยืนจ้องเขาที่กำลังนั่งอยู่ ระดับบ่มเพาะของเขาเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายสูงสุดแต่กลับมีเจตจำนงกระบี่ที่ซ่อนไว้ได้ดีเยี่ยมจริงๆชายวัยกลางคนนั้นก็ลืมตาขึ้น มองวังหลินที่อยู่ไม่ไกลนะ และเขาเนี่ยรีบโค้งคำนับศิษย์จางเฉียนฟ่านขอคำนับบรรพชนเจ็ดกระบี่เขียวก็เปลี่ยนเป็นแสงและกลับเข้าไปในร่างวังหลินถามขึ้นว่าเจ้าให้ข้าดูกระบี่เหินของเจ้าได้ไหม จางเซียนฟ่านพูดขึ้นว่า กระบี่เหินของศิษย์เป็นเพียงของทั่วไปข้าได้รับจากร้านค้าข้างนอกสำนักและมันไม่มีสิ่งใดพิเศษหากท่านบรรพชนเจ็ดอยากจะดูนับว่าข้าตาถึงเขาชี้ระหว่างคิ้วตัวเองเสียงร้องก็ดังแสงสีเขียวลอยออกมาเปลี่ยนเป็นกระบี่ยาว7 ฟุตและปลดไปคลื่นเสียงหึ่งๆดวงตาวังลินเย็นละเยือกและยื่นมือออกไป เมื่อกระบี่เขียวถูกเขาจับไว้จึงเริ่มตรวจสอบมันอย่างละเอียดเพียงก่อนหน้านี้จางเซี่ยงเก็บกระบี่เหินกลับไปเจตจำนงกระบี่ก่อนหน้าที่วังหลินสัมผัสได้ก็หายที่ไหนได้เจตจำนงที่แข็งแกร่งนั้นออกมาจากกระบี่ไม่ใช่ของจางเซียนฟ่านจิตใจวังหลินก็เริ่มสั่นเมื่อสัมผัสกระบี่ด้วยมือซ้ายหากเป็นคนอื่นมันคงยากสัมผัสเจตจำนงกระบี่เล่มนี้หากคนอื่นพบก็คงตระหนักได้ว่ากระบี่เล่มนี้ไม่ธรรมดา แต่ว่าวังหลินสัมผัสเจตจำนงกระบี่จิตใจเขาสั่นความรู้สึกคุ้นเคยโจหยีเศษเสี้ยวเจตจำนงกระบี่เล่มนี้ชัดเจนว่าเป็นเจตจำนงของโจหยีที่ปลดปล่อยออกมาตอนที่เขาเปลี่ยนเป็นจิตวิญญาณกระบี่ ตอนนั้นโจหลีไล่ตามเซียนกระบี่หลิงเทียนโหเขาหายตัวไปมากกว่า100 ปีนับตั้งแต่นั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เขาสัมผัสเจตจำนงกระบี่ของโจหยี หากเขาไม่ใช้เวลายาวนานใต้เจดีย์เพื่อทำความเข้าใจเขตแดนของโจหยี คงไม่ทางที่เขาจะรู้ได้เพียงแค่มอง เจตจำนงในกระบี่เล่มนี้มีร่องรอยเล็กๆหลังสัมผัสมันตัวเขาก็คิดแล้วรูปคำกระบี่ กระบี่เริ่มเรืองแสงเจิดจ้า ลำแสงเส้นหนึ่งก็ออกมา กลายเป็นดาวสีเขียวลอยเบื้องหน้าเมื่อมองที่ดวงดาว วังหลิน ก็ถอนหายใจและคว้าดวงดาวนั้น มีร่องรอยเจตจำนงกระบี่ในกระบี่เล่มนี้ซึ่งมาจากสหายเก่าของข้าดังนั้นข้าจะเอามันไปแต่ข้าจะไม่ให้เจ้าเสียเปล่านี่คือหินหยกที่มีกฎเกณฑ์18ชุดอยู่ข้างในใส่มันลงไปในกระบี่เหินระดับต่ำหรือระดับสูงจะเพิ่มพลังให้มันอีกหลายเท่าวังหลินตบกระเป๋าหินหยกก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นในมือและโยนให้อีกฝ่าย ส่วนกระบี่เหินสีเขียววังหลินก็คืนมันกลับไป แม้ว่าจางเซียนฟ่านจะเผยใบหน้าเคารพแต่แววตากับเจ็บปวด เขารับหินหยกโดยไม่คิดอะไรและตรวจสอบมันแต่ก็ตกตะลึง หลังจากนั้นเขาเอ่ยว่าขอบคุณมากท่านบรรพชนเจ็ดจางเซียนฟ่านฝึกฝนมานานและเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง ดังนั้นจึงสามารถบอกได้ทันทีว่ากฎเกณฑ์18ชุดนี้ไม่ธรรมดา กฎเกณฑ์ทั้งหมดเป็นกฎเกณฑ์รูปแบบโจมตีและยิ่งหายากไปกว่านั้นคือมันสามารถซ้อนทับกันและกันได้ จางเซียนฟ่านก็ระงับความตื่นเต้นเขาอยากจะปิดด่านฝึกตนตั้งแต่ตอนนี้และประทับกฎเกณฑ์ทั้งหมดไว้ในกระบี่เหินน่าจะทำให้เขาไม่ต้องหวาดกลัวสหายเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายเลย กฎเกณฑ์18ชุดนี้มีเพียง2กลุ่มกฎเกณฑ์ที่วังหลินศึกษามาจากหมวกฟางของยุนเฉียนจื้อ มันยังไม่เพียงพอจะให้กฎเกณฑ์บรรลุระดับถัดไปวังหลินไม่ต้องการเสียเวลาข้ามาที่นี่เพื่อมารับหินหยกสวรรค์ เขาก็ได้พูดว่าท่านบรรพชนเจ็ดท่านได้รับหินหยกสวรรค์100ก้อนทุกเดือนส่งป้ายสิทธิ์ให้ข้าและข้าจะเปิดค่ายกลเคลื่อนย้ายให้ท่านวังหลินก็เงียบและยื่นมือออกไปโยนป้ายสิทธิ์ หลังจากนั้น จางเซียนฟ่านก็รับมันเขาก้าวถอยหลังด้วยความเคารพตรวจสอบพื้นที่เล็กน้อยหลังจากนั้นกดป้ายลงสู่พื้นวังหลินเห็นอย่างชัดเจนว่าจางเซียนฟ่านกดไปที่ตำแหน่งรัศมีทั้งสามอยู่ ป้ายสิทธิ์กดลงไปในค่ายกลรัศมีทั้งสามก็พุ่งออกมาเข้าหาป้ายสิทธิ์เกิดเป็นเสียงกึกก้องจางเซียนฟ่านไม่สามารถทนประคองป้ายสิทธิ์ไว้ได้ เขาจึงถอยออกมาแต่ป้ายสิทธิ์เริ่มลอยกลางอากาศ รัศมีทั้งสามก็ลอยจากพื้นดิน พุ่งผ่านป้ายพวกมันเคลื่อนไหวรวดเร็วเร็วจนกระทั่งเห็นแต่ภาพติดตาหลังผ่านไปเป็นเวลาหลายลมหายใจ ป้ายสิทธิ์ก็ปลดปล่อยแสงสีม่วงอันแข็งแกร่งเจิดจ้าจากนั้นรัศมีทั้งสามก็พุ่งออกจากป้ายสิทธิ์รวมเป็นหนึ่ง รัศมีรวมกันลอยเข้าหาตำหนักสมบัติ หยุดลงด้านหน้าชั้นเจ็ดและเปลี่ยนเป็นประตูแสง จางเซียนฟ้านบอกว่าท่านบรรพชนเจ็ดโปรดเข้าไปด้วยป้ายสิทธิ์ของท่าน วังหลินก็เดินเข้าไปข้างหน้าคว้าป้ายสิทธิ์และเหาะเหินตรงไปยังชั้นเจ็ดแน่นอนว่าประตูแสงให้ผลลัพธ์เช่นเดียวกับค่ายกลเคลื่อนย้ายขณะวังหลินก้าวเข้าไปสายตาก็พันผ้ามัวและเมื่อเห็นชัดเจนอีกครั้งเขาก็อยู่ในโลกที่คล้ายกับดินแดนสวรรค์ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ น้ำใสสะอาด ร่องผ่านกระแสน้ำท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยก้อนเมฆเจ็ดสีกระทั่งมีกระเรียนที่โบยบิน ขณะก้อนเมฆเจ็ดสีรวมตัวกัน ก็ก่อเกิดเป็นร่างหนึ่ง วังหลินไม่อาจเห็นใบหน้าของร่างนี้ได้ชัดเจนแต่คลื่นพลังปานสวรรค์ออกมาจากเขาป้ายสิทธิ์น้ำเสียงเนี่ยองอาจออกมาจากร่างยักษ์ตนนี้ วังหลินก็โยนป้ายให้ ป้ายก็ลอยเข้าหายักษ์ เมื่อเข้าใกล้มันก็แตกสลายกลายเป็นละอองและรวมเข้ากับตัวยักษ์ ไม่นานนักเจ้ายักษ์ก็พูดว่าศิษย์ระดับเจ็ดของกองกำลังสีม่วงไม่ได้ถอนหินหยกสวรรค์มา103 ปีแล้ว เจ้าต้องการรับไปทั้งหมดในครั้งเดียวหรือไม่ วังหลินก็ตกใจแม้จิตใจเขาจะแข็งแกร่ง ข้าต้องการถอนมันทั้งหมดมีทั้งหมด 123,600 ชิ้นน้ำเสียงยักษ์ดังขึ้นหินหยกสวรรค์นับไม่ถ้วนก็ลอยออกมา วังหลินมองหินหยกสวรรค์ที่กำลังเนี่ยกองเป็นพะเนินก็รู้สึกคอแห้ง เขาไม่เคยคิดว่าสำนักชะตาสวรรค์จะจำหน่ายหินหยกสวรรค์ได้ขนาดนี้ หากศิษย์สักคนเหลือไว้10,000 ปีเช่นนั้นคงไม่เก็บรวบรวมหินหยกสวรรค์มากมายเกินจินตนาการหรือหินหยกสวรรค์เป็นของหายากทำไมสำนักชะตาสวรรค์ถึงมีมากมายนะ ขณะหินหยกสวรรค์กองสูงนั้นดวงตาก็ส่องสว่างก่อนจะเก็บ หลังเก็บแล้วเขาตบกระเป๋าวังหลินรู้สึกเหมือนกับนี่ไม่ใช่เรื่องจริงเขายิ้มและส่ายหน้าไม่สงสัยเลยที่ผู้คนคิดว่าเขาบ้านนอกความรอบรู้ของเขาตอนนี้ยังไม่พอโดยหินหยกสวรรค์มากกว่าแสนชิ้นก็นับว่าเพียงพอให้ดวงตาเขาแดงฉานหากใครก็ตามพยายามหยุดเขา ไม่ว่ามันจะเป็นใครตัวเขาคงโจมตีโดยไม่ลังเลเขาสูดหายใจ ตอนนี้เขามีเพียงฟื้นฟูอาการตกใจจากหินหยกสวรรค์ ร่างยักษ์ในท้องฟ้าค่อยๆเลือนหายไป เปลี่ยนกลับกลายเป็นก้อนเมฆเจ็ดสี ละอองแสงสีทองหลายจุด ค่อยๆกลับคืน กลายเป็นป้ายสิทธิ์ลอยเข้าหาวังหลิน เขายกมือขวาขึ้น ขณะสัมผัสป้ายสิทธิ์ พลังร่องหนสายหนึ่งผลักเขากลับไป และหายตัวไปจากสถานที่นี้ โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ